สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้ร้องรำทำคอม มาพูดคุยกับท่าน อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่สองของการสร้างเว็บไซต์ด้วยมือเปล่าจากภาษา HTML นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหา กันเลยว่า วันนี้จะมีอะไรนะครับ วันนี้นะฮะผมตั้งไว้สามเนื้อหาหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง การรู้จักเครื่องมือในการพัฒนาเว็บไซต์ สอง การสร้างไฟล์ HTML แล้วก็ สาม ก็คือการ FTP ก็คือเรา เมื่อสร้างแล้วเราก็จะส่งไฟล์นี้ขึ้น hosting จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างไฟล์ HTML กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนี้เลยนะฮะ New folder ใช้เป็นเว็บ เว็บไซต์นะครับ Enter ผม Enter เข้าไป โฟลเดอร์นี้ ระวังใหม่นะฮะ แล้วผมก็ใช้เครื่องมือในการเว็บไซต์อย่างง่ายที่สุดเลยคือ Notepad พิมพ์ไปเลยครับ Notepad ก็จะเปิดขึ้นมา ผมสร้างคู่กันนี้เลยนะฮะ ครับ หน้าแรก Home Page นะฮะ ผมพิมพ์ เวลาเซฟนะครับผม Save as ไปที่ Desktop ไปที่โฟลเดอร์ เว็บไซต์ที่สร้างเมื่อสักครู่นะครับ เปิดเข้าไป เวลาเซฟนะครับ ผมตั้งชื่อว่า index จุด htm หรือ HTML ไม่ผิดอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ให้เราตกลงกันก่อนว่าเราจะใช้ HTML ตลอด นะครับ แต่ default ของเมื่อเราใช้ Notepad มันจะขึ้นเป็นจุด txt นะฮะ ไม่เป็นไรช่างมัน ผมเซฟนะครับ ปึ๊บ ไฟล์ ที่เราเซฟ index จุด html นะฮะ ก็จะมาที่โฟลเดอร์อันนี้เลยทันทีเห็นไหมฮะ ฉะนั้นอย่างหนึ่งและที่เราเดาได้เลยว่า ไฟล์ที่เป็นเว็บเพจ นะฮะ จะต้องเป็น html หรือ html เนี่ยเสมอ นะฮะเวลาก่อนขึ้นเว็บไซต์จะต้องนามสกุลนี้เสมอเลย โดยที่ เนื้อหา ไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้นะแต่นี่เราพิมพ์ไว้ เป็นโฮมเพจอ่าสมมติผมดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะไปเปิดเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ จะเป็น html นะฮะ ผมยุบลงไป นะฮะ ครับ เอาใหม่ ผม enter ลงมา This is my first page ผมผม enter เออผมเซฟไปอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ เรายังอยู่เรายัง edit อยู่ที่ไฟล์อันนี้นะครับ ผมเซฟไปได้เลย นะ ไปที่เบราว์เซอร์ ผม refresh อีกทีหนึ่งนะ home page แล้วก็ต่อด้วย this is my first page คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า นี่เรา enter แน่นอนที่สุดครับ ในเรื่องของภาษา html อย่างนี้มันไม่เป็นผล ถ้าเราต้องการแสดงผลโดยให้มันเหมือนกับใน Notepad นี่นะฮะ เราต้องใส่แท็กอื่นเข้าไป นะฮะ ในที่นี้ผมจะใส่ แท็ก p เสร็จแล้วให้เซฟนะฮะ อย่าลืม ให้เซฟนะฮะ แล้วผมก็ไปที่เบราว์เซอร์ refresh นะมันจะลงมานะฮะ อีกดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเผื่อผมตัดตัวนี้ออก ลบตัวนี้ ถึงแม้จะ enter ไป กี่ครั้งก็ตามนะฮะ ผมเซฟ ถ้าเราไม่มีแท็กเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้ ผมก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ refresh นะมันจะขึ้นมานะครับ โอเค คราวนี้เราจะได้ในเรื่องของการสร้างไฟล์ละ ลองดูนะครับ สมมติว่า เราจะสร้างไฟล์อื่นออกไป อันนี้ไฟล์ index นะฮะ ไฟล์แรกขอให้เป็น index ไฟล์ต่อไปอ่ะผมจะสร้างเป็น about นะฮะ ผมลากมาเลยครับ แล้วกด control ค้างนะฮะ ที่คีย์บอร์ด control ค้าง แล้วก็ลากมาปล่อย มันจะเป็นการก๊อป นะครับ มันจะเป็นการก๊อปนะฮะ โอเค ผมจะ rename นะฮะ กด เอฟ สอง ก็ได้ หรือจะคลิกเมาส์ปุ่มขวา แล้วก็เลือกที่ rename ก็ได้เหมือนกัน ข้อที่สังเกตอีกนิดหนึ่งก็คือ มันจะให้เปลี่ยนได้ทั้งนามสกุลด้วยนะฮะ อย่าไปลบนามสกุลมันนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ผมพิมพ์ชื่อใหม่ A B O U T about enter ไป คราวนี้เราจะได้เว็บไซต์เนี่ยเว็บเพจเนี่ยสองไฟล์นะครับสองไฟล์ พอเวลาจะแก้ ตอนนี้มันอยู่ที่ index dot html นะสมมติถ้าเผื่อเราจะแก้ไฟล์ที่ผมลากมาเลยปึ๊บมันก็จะมาแก้ที่ไฟล์นี้ อันนี้เปลี่ยนใหม่ A B O U T about ผมเปลี่ยนนี้อีก This is my second page ผมเซฟนะฮะ แล้วอันนี้ผมดับเบิลคลิกนะฮะ about this is my second page โอเค คราวนี้มันจะขึ้นมาสอง สองแท็บเนี่ยฮะ ผมลบไปแท็บหนึ่ง ถ้าเผื่อเราจะเรียกง่ายๆที่สุดนะฮะ เราเรียกตรงนี้ก็ได้ about enter มันก็จะมานี้นะครับ วันนี้เราได้การสร้างไฟล์นะฮะ html ผมย้ำว่าเป็นไฟล์เปล่าอะไรก็ได้ แต่จะต้องมีนามสกุล htm หรือ html แต่ในคลิปที่เราคุยกันนี้ เราจะตกลงกันก่อนว่าให้เป็น html นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเว็บของเราเนี่ยขึ้น server เลย ผมมีเว็บไซต์อยู่ domain name อยู่อันหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เรามาสาธิตกันนะการจะ FTP ขึ้น host นะฮะหรือ server เราจะต้องมีโปรแกรม FTP มาเป็นตัวช่วยนะครับ ในที่นี้เราตกลงกันนะฮะผมอยากให้ใช้แค่ตัวเดียว เพื่อไม่ให้สับสนก็คือ FileZilla นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรี มีทั้งโปรแกรมที่เอามาติดตั้ง หรือจะเป็น Portable ก็คือโปรแกรมพกพาก็ได้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์แนะนำการติดตั้งอีกที ผมดับเบิลคลิกไฟล์ exe อันนี้เลยนะครับนะฮะคลิกเข้าไปตัวนี้นะฮะผมมีนี่ job data info ตัวนี้ผมใส่ไว้ ไว้เดี๋ยววิธีการใช้เนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งผม connect ไป ขวามือจะเป็นที่ hosting ซ้ายมือจะเป็นที่เครื่องของเรานะครับ C document and setting desktop อันนี้จะอยู่ที่ desktop เว็บไซต์อ่าอันนี้เรามีสองไฟล์เห็นไหมฮะโอเคผมย้ายมาด้านขวามือเข้าไปที่ root ของเว็บไซต์นะฮะมันจะมีเนี้ยอาจจะผมเข้าไปดูใน ผมเปิดอีกแท็บหนึ่งเข้าไปดูที่เว็บไซต์เลยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ job data info com ผม enter อันนี้มันจะเป็นหน้าหน้าแรกของ job data info นะครับนะฮะสังเกตดูว่า job data info com เรียกปุ๊บ มันจะมาโชว์ที่ index html ซึ่งเราจะพิมพ์ไฟล์หรือไม่พิมพ์ไฟล์มีค่าเท่ากัน เพียงแต่ว่าระบบจะเป็นอันรู้ว่าไฟล์แรกที่จะต้องเรียกมาใช้งานคือ index html คราวนี้เรามาทดสอบกันนิดหนึ่งว่า ถ้าเผื่อสมมุติไอ้ไฟล์ index html เนี่ยมันไม่อยู่มันหายไป ผมจะ rename นะฮะ ผมไม่ลบแต่จะเปลี่ยนชื่อมัน ตกลงในในใน <coughs> hosting เนี่ย ใน root กับมันจะไม่มี index html นะฮะ ผมมา refresh ไฟล์จะมีปัญหาแล้วนะฮะเรียกมันผม enter นะฮะไม่พบไฟล์แรก ไม่พบไฟล์แรก ไม่มีเลยคราวนี้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองดู เราจะเอาไฟล์แรกเข้าไป index นะฮะ โหลดเข้าไปเลย ลากมาวางจากซ้ายมาขวาเลยครับ ปึ้งเข้าไปนี่มาแล้วนะฮะ มาแล้วอ่าคราวนี้ผมจะ refresh เห็นไหมฮะ home page this is my first page ไฟล์ที่เราสร้างนี่นะครับมาแล้วย้อนนี้ไป ย้อนนี้ไปนะไฟล์แรกที่เราสร้างนี่ฮะอ่ะถ้าเราจะแก้ผมลากมาจากนี่มานี่ลากมาเลยครับปึ๊บมี home page นะฮะอ่ะผมแก้หน่อยใส่แท็ก p แก้ไขแล้วต้องเซฟนะครับ เซฟเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะไปที่ FTP ลากจากซ้ายมาขวา ไฟล์ที่เราแก้เมื่อกี้นะฮะ index html ทับเลย overwrite ปึ้มอ่าคราวนี้ไปที่เบราว์เซอร์นะฮะ job data info com นะฮะ ผม refresh ปึ้งเห็นไหมฮะ มันลงให้แล้ว โอเค วันนี้เรามาเข้าใจคุณลักษณะ แล้วก็วิธีการสร้างไฟล์เว็บเพจกันเบื้องต้น แล้วก็อัปโหลดขึ้น server เลย คราวนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาดูกันว่าเราจะมาใส่สีสัน แล้วพร้อมเราจะมาใส่สีสันให้กับ background ใส่สีสัน ใส่รูปภาพให้กับ background ด้วยนะฮะเพื่อให้เรารู้ว่าการสร้างเว็บไซต์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ